ผู้ใช้รถต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่ให้มากขึ้นในช่วงฤดูฝน โดยเฉพาะระบบเบรก ใบปัดน้ำฝนและไฟส่องสว่าง ควรมีการเปลี่ยนผ้าเบรกและเติมน้ำมันเบรกที่ระยะทางไม่เกิน ห้าหมื่น กิโลเมตร หรือไม่เกิน สอง ปี โดยต้องมีการเช็คระดับน้ำมันเบรกทุกสัปดาห์ และอย่าลืมเปิดไฟหน้าและหลังรถในขณะขับขี่ช่วงหน้าฝน และควรขับให้ห่างจากคันหน้ามากกว่าปกติอีกประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร โดยระดับความเร็วรถที่จะทำให้ไม่ลื่นไถลอยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และหากประสบปัญหาการลื่นไถลขณะขับขี่ ห้ามเหยียบเบรกจนล้อหยุดหมุนในทันที เพราะจะทำให้รถพลิกคว่ำ วิธีแก้ไขต้องถอนคันเร่งเพื่อเบาเครื่อง ลดความเร็วรถโดยใช้เกียร์ต่ำ และควบคุมพวงมาลัยให้มั่น จากนั้นจึงค่อยเหยียบเบรกเพื่อหยุดรถนะคะ สภาพถนนขณะฝนตกหรือหลังฝนหยุดใหม่ๆจะลื่นมาก ดังนั้นผู้ขับรถควรใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ และควรชะลอความเร็วรถให้ช้าลงกว่าปกติ ยิ่งถ้าเป็นทางโค้ง ต้องเพิ่มความระมัดระวัง และลดความเร็วของรถลงอีก และควรเว้นระยะห่างจากรถคันหน้าให้ห่างมากกว่าขับรถบนถนนปกติ นอกเส้นทางได้ง่าย ผู้ขับรถควรเลือกใช้รองเท้าที่รัดกุม และไม่ควรสวมใส่รองเท้าที่ไม่มีดอกยางเหยียบเบรกในกรณีฉุกเฉิน เพราะจะทำให้รองเท้าลื่นออกจากแป้นเหยียบเบรก ทำให้เกิดอันตรายได้ และห้ามเปิดไฟสูงอย่างเด็ดขาด